ใหญ่ใหญ่
เนี่ย โอ้
หูยอ้วนอ้วนอ้วน
Audio Jungle.
ครับ ทีแรกครับ ปลานิลปลานิลปลานิล ทีแรกสวยงาม กี้น่าจะมีประมาณสักสามตัว ตัดตัวขาวๆนงๆ นี่ เขาดี อุ๊บ ใสสวย ปลานิลครับปลานิล โดนสิ โดนสิ มันอยู่ข้างล่างครับมันไม่ยอมเพิ่นขึ้น อึ๊บ อืมดูตัวดิ ขี้เหร่ที่ไหนล่ะ สวย อ๋อโดนตี ปลานิลครับมาแอบขึ้นตามดงเหมือนเดิม ขออภัยครับเมื่อกี้แบตหมดครับนี่ เอาขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นตรงเดิมเลยครับขึ้นแถว แอบขึ้นแถวกิ่งไม้ รกๆเนี่ย เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยครับแต่ก็พอเก็บได้ครับ ช่วงนี้ลมไม่ค่อยมีก็ แดดดีๆก็เริ่มมีปลานิลลองให้เห็นแล้วครับ ปึ๊บ เรียบร้อยดิ เรียบร้อย ปลานิลครับลองออกมาจากผัก แต่ก็มุดผักไปแล้วด้วย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อย่ามุด ออกมา อือ อึ๊บ เรียบร้อยดิ ร้อยคู่เลยครับแต่เลือกอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งใหญ่กว่า อึ๊บ เฮ้ย เนื้อขาดโอ้โห เฮ้ย เนื้อขาดโอ้โห เฮ้ยหลุดตรงปลายภาคนี้เองครับ เสียดาย เฮ้ย โดนแล้วรอบเนี้ย ต้องนั่งแอบมัน
นะครับน้าเจอปลาบ้างไหมครับ
แม่ได้ยังเมื่อได้หนินลุ้นๆได้หนินลุ้นๆเดินตามริมภาคตามอะไรเนี่ยแหละ
สองสามตัว อืม
โอ้ชะโดเยี่ยใหญ่ว่ะ
มันนอนหัวไอ้นี่เว้ย
โอ้โหตรงไหนเนี่ย
เนี่ยข้างในมันหัวเสียบผักอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็นอนเออหัวที่อยู่อย่างเงี้ย
เหรอ จริงวะ ร้อยป่อเลยอะ
นอนนิ่งเลยขี่รถผ่านโง่ยิ่งไห
โอ้โหเหี้ย นอนไปในช่อนเลยมึงไอ้เหี้ยไล่โลด้วยเนี่ย สองโลบวก โห
โคตรอ้วนเลยท้องท้องยานเลย
ใช่ สองอีสองโลครึ่งต้องมีวะสองโลครึ่งรวมสามโล
จะเหยียบซ้ำมั้ง
เออสงสัย
เนี่ยท้องมันโคตรยานเลย
เออใหญ่ใหญ่ใหญ่
เนี่ย ท้องมัน
โอ้ยอ้วนอ้วนอ้วนโอ้โห
ดูดิ
อุ้ยท้องอ้วนจัดเลยโอ้ยใหญ่ใหญ่สามโลต้องมี
นอนหัวเสียบผัก
โอ้โหนอนป้อเลย
โง่ยิ่งไหเออ
เอาเรื่องปานินก็ได้ตัวดีนี่ว่าปานินได้ไหนนั่นน่ะ
เออ ได้ตรงข้างในนั่นแหละเราขี่รถมาลอยนิ่งปลาอื่นก็ไม่ได้ขึ้นยาง
เหรอ เหรอ โอ้โอ้โหขึ้นยาก็ยังทันเลย
เพราะ เออขึ้นยางทัน
แน่นอนจังวะ โอ้โห
ยังว่าได้เจอ
เอาเรื่องข้างในลอยดีป่ะเริ่มไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เจอแต่เพิ่งหัวเพิ่งหัก
เหรอ เออนี่นี่ก็เลาะตามริมผักก็พอมีตัว สี่ห้านิ้วให้เล่นแต่ยังไม่เจอว่าเป็นโลยังไม่เจอ เจอแค่ฝ่ามือ
อืม
ต้อมก็ตามมาไม่รู้ถึงไหนแล้วไม่รู้บอก ต้อมมาทาง หมอเสพ เรามาทางนี้แยกกันมา
นี่เขาลำสมุมา
เหรอ
แล้วตัด ตัด
อ๋อ ดูแล้วแอบลอยใต้ผักครับ แอบลอยใต้ผัก อือหือวิ่งเข้าดงอีก ไม่ไม่ไม่ แอบลอยใต้ผักครับกลางลำเลยนี่ เป็นไงบ้าง
ทำไมวะ
ก็ไปลองไปยืนตรงไหนไม่เจอเลยสักตัว
แล้วข้างในได้เข้าไหมวะ
ข้างในไม่เข้าไอ้มอสเข้าไปแล้วนะ ไอ้มอสเข้าแล้วก็อันนี้ก็มีคนเข้าไปคนต้องคน
ว่าไงได้
พอได้ปะนิน
เฮ้ยได้วันนี้ไล่ตัวอ่ะ
อ้าวก็ไม่เจอหรอ ก็เลาะมาเรื่อยแล้วตามริมผักบ้างอะไรบ้างนี่นี่
เฮ้ย กูเจอยิงเจ้ายิงมาช้อนมา
นะ เฮียโอ้ยไปชนใหญ่ฉันวะ
เออตัวเล็กกูไม่ค่อยยิง
เฮีย นี่
นี่
ยไปชนใหญ่ฉันวะ นี่ ลืมเลย
ไอ้เหี้ยกูเจอตัวใหญ่ได้ตัวเดียว
โอ้ เหรอ ไอ้ไอ้หมอได้ชะโดตัวสามโลเมื่อกี้เนี่ยนี่บอกได้ในแทงเขาพักลอยโง่เลยบอกโอ้โห
ที่ไหน โอ้โห
บอกว่าจะเจอง่ายๆเนี่ยหมอเอ้ยเจ้าหลอกมาตามทางแต่นู่นจะได้มาแต่ปากทางเลย
โอ้ยมึงได้มาที่เล่นตัวดิวะ แล้วทางนู้น
มันก็ตามริมมั่งอะไรมันเหรอ
ทางนู้นมันยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
อ๋อไม่เข้าเจอ
นี่กูไปนั่งกูกล้าไอ้ผลเปิดจิบทีนึงไอ้เหี้ยกูยิงไม่ทันกูเลยไปนั่งเฝ้าโอ้โห
เหรอ โดนแล้ว ดอกนี้โดนแล้ว อึ๊บ น่าจะครึ่งโลต้องมีครับตัวนี้ มันล่องช่วงกลางครับริมริมก็มีบ้างปะปลายแต่จะเป็นตัวเล็ก ตรงกลางรู้สึกว่าจะไซส์ดีแต่บางทียิงไม่ถึงครับมันกลางเกินไปแบบ ไกลเลยอะ โอ้ครึ่งโลกว่า นี่ น่าจะต้องมีเจ็ด เจ็ดขีดนะครับหกขีดเจ็ดขีด สวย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  ลูกดอกที่ใช้นะครับก็เป็นลูกดอกของช่างบินปาบิน หัวพอกสี่มิลยาวสี่สิบเซนนะครับหัวพอกไรเงี้ยง ใครสนใจก็ติดต่อช่างบินปาบินมาได้ครับ แล้วหน้าไม้วันนี้ที่ใช้นะครับก็เป็นหน้าไม้ของช่างออฟทับตีเล็กนะครับนี่ ใครสนใจ อยากจะสั่งสเปคใดนะครับ ก็ทักไป หาช่างออฟได้เลยนะครับ อืมโดนสิกลางลำเลยมั้ง เฮ้ยสายวิ่ง ล่องมาโค้งเลยครับ เออจะไปไหน มาจ้ามาจ้า มาจ้า มาจ้า อืมวิ่งเข้าฝั่งเลยเฮ้ยอย่าพันหลักล่ะ นี่จะกลายเป็นงานยาก อืม เกี่ยวเลย ตัวดีเลยตัวนี้เพื่อเพื่อจะเป็นโล อือหือ โอ้ย เออ ตัวเนี้ยอ้วนเลย ดูครับตัวเนี้ยเป็นโล เป็นโล ตัวสวยเลยครับ อีตัวนี้โดจะลงน้ำเลย โดนสิ ปนิน ติดตลอดตรงนี้ ไม่เคยได้ง่ายๆเดี๋ยวก็ขาดอีกอืม ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด อึ๊บ อืม โดนสิ เพิ่งจะยิงตัวเมื่อกี้ไปมาลอยซ้ำอีกแล้ว อึ๊บ เนี่ย ตัวไม่ขี้เหร่นะครับเนี่ย ขี้เหร่ที่ไหนล่ะ ตัวสิ แล้วสองตัวนั้นไปเลิกล่องใช่เลย ไม่ลอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงมันตัวเป็นโล
ตัวไหน
นู่นไปปากทางแล้ววนกลับ
อะไร
โอ้โห กิ่งไม้ขว้างตัวอยู่แต่พอดีนะตัวเป็นโลยิงเข้ากลางกิ่งไม้
<laughs> โคตรสวย
ได้อีกว่ะ
เนี่ยเก็บตัวสี่ห้านิ้วเท่าเนี้ยได้สองตัว
เออเดี๋ยวกูจะล้อไปทางนู้นแหละ
ตักว่าดีป่ะ
ทางไหน เนี่ยก็กูจะล้อไปเนี่ย
เออโอเค
คว้าไฟนั่งไปเลย
เออเดินตามไป เจอชนใหญ่ครับโคตรใหญ่เลย ลงไปแล้ว ตัวยังใหญ่อะ กลับกันดีกว่าครับ เย็นแล้ว สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับผมเชี่ยวยิงปลาเมืองสุพรรณวันนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับวันนี้ก็ปลาออกไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาปลาพี่พี่ๆนะได้รับชมกันนะครับวันนี้เป็นผลงานนี่ หลังเลิกงานครับครึ่งวันออกช่วงเที่ยงเที่ยงครับกับพี่ต้อม ปลาช่อนพี่ต้อมนี่ก็จะอยู่ที่โหลสามครับตอนนั้นก็จะเป็นพวกปลานิลผมได้ปลาปลานิลล้วนๆเลยปลาช่อนวันนี้ไม่ไม่ไม่มีผลงานเลยครับ ปลานิลก็ตัวสวยๆครับ ตัวอ้วนๆตัวเล็กๆบางตัวก็ถือว่าอ้วนนะครับ นี่ครับวันนี้ก็เป็นผลงานครึ่งวันบ่ายครับพอมีให้พี่ๆนาได้รับชมนี่แว่นบางบางคนถามนะครับนี่แว่นอะไร เดี๋ยวผมมาดูมันเป็นแว่น ซี ยู ทู นะครับหรือ ซี ยู สอง ของผมเนี่ยมันเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกจะเป็นเลนส์ดำ รุ่นแรกเป็นเลนส์ดำแต่สมัยนี้มันเป็นเลนส์ในนี่แหละ เลนส์ออโต้มีขายแล้วครับ นะ ถามเข้ามานี่มันจะเป็นทรงแบบนี้ครับถามว่าซื้อจากไหน ร้านเจคิตตี้นะครับหรือร้านลุงผู้ใหญ่สมใจวัดไผ่ลงวัวนะครับมีขายหรือว่านาตั้มพลังธรรมชาตินะครับท่านใดสนใจนี่ก็ชอบทรงแบบนี้ก็ ไปหาซื้อกันได้ครับไป โอเคเดี๋ยวผมลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ